สวัสดีครับ วันนี้ไปวิ่งมาเราจะมาดูครัวป้าแหม่มซิว่าแกทำอะไรแกทำอะไรกิน โอ
ไม่ได้ปลาไหม
้ แกทำอะไรกินเนี่ย อันนี้คือ
ปลาทอดไหม
ปลาทอด <laughs> ยังไม่ไหม้นะพอได้อยู่
ไม่ได้
อื้อหือกินได้นะ
ได้
แต่ว่าสีสันมัน
ยัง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 
ยังเนาะยังเนาะ
เออ
ดูซิจะออกมาเป็นยังไง ระบุถึงที่เลยนะวันนี้เจบอกว่าแกมีเมนูเด็ด ดูซิจะเป็นอะไร แม้วันนี้พี่น้อง คุกก็ ยังไม่นั่นเท่าไหร่
เออไม่ได้
อันนั้นตะหลิวเลยตะหลิว ไหนไหนไหนดูดิ
มันไม่ได้
ดูสิพี่น้องเป็นยังไง
อะ
มันใช่เหรอปิดหน้าก่อน อันนี้ยิ่งต้องปิด จะเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นป้าทำไมมันกลับยากจังอะ
มันจะกระเด็น มันจะกระเด็น
อืม กระเด็นกระดอน อันนี้จะทอดทอดกินเฉยๆเหรอ
แกงส้ม
แกงส้ม ทอดแกงส้ม
อืม
เราไม่มีอธิบายการทำอะไร เราดูแค่ทอดปลาผ่านก็
ทอดปลาเฉยๆ
เอาแค่ทอด
จะได้แกงส
เอาแค่ทอดปลาเฉยๆก่อน
้ม
<laughs> อย่าถึงกับขั้นตอนการทำเหมือน เหมือนวิธีอื่นเขา
อ่ะอร่อย
มันแม่นมาหรอพี่น้องจังสิ
นั่นละแม่นแล้ว
อันนี้คือจะไปทำแกงส้มนะครับ ไม่ใช่ว่าทำง่ายๆนะครับ ต้องใช้เวลาทั้งวันนะก็จะจะทำได้ เราถึงได้อัดคลิปทำไม่ได้
โอ้ยวันนี้ค่อยนวดไอ้นั่นทั้งวัน
เอาระหว่างทอดแล้วก็มาดูนี้ก่อน ดูนี้ก่อนนะครับ วันนี้ อันนี้คืออะไร ตักใส่ถุงไปกินแล้วแหละ อันนี้คือ คืออะไรป้า สาคูเอ้ย
บัวลอยเผือก
บัวลอยเผือก อือหือเออน่ากินนะ นี่น่ากิน เราต้องตักใส่ถุงไปกินแล้วแหละ โอ้ น่ากิน น่ากิน
ใช้เวลาครึ่งวันกว่าจะได้หม้อหนึ่ง
การกินของเราไม่เกี่ยวกับว่ากินของหวานของคาวก่อนนะครับ เราคิดอยากกินของหวานก่อนแล้วก็กินก่อน
ปลาไหม้เลยเนี่ย
นี่ดูสิ
นี่พ่อครัวหัวป่า
ทอดปลาแกงส้มใส่หลวงพ่อส่วนตัวนี้
อืมทอดจะแกจะทอดไปวัดนะครับ
แกงส้ม
แกงส้มไปวัด <laughs> ต้องไปถวายวัด ถวายพระก่อน ถ้าหลวงพ่อฉันได้เราก็ถึงจะทำกินเองนะครับ ต้องทำไปให้ทำไปวัดก่อน โบราณบอกว่าให้ต้องให้พระฉันก่อน
นี่คือกับข้าวมื้อเย็นจ้า
อะไรเกือบข้าวมื้อเย็น
ทุกขนม
เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวพี่น้องสิพาไปเบิ่งเด้อคนไทยเฮ็ดซุปบักมี่มันสิเป็นจังใดมันสิคือจังทางบ้านเขาเฮ็ดบ่
เค็ม เดี๋ยวมันยังไม่เสร็จไม่เสร็จก่อน
เดี๋ยวเขาเว้ากันแต่เฮาเว้ากันค่อยๆคนไทยอยากกินซุปบักมี่สิเป็นจังใดเราตามเข้าไปดู ดูสิมันจะเหมือนกันไหม
เสร็จแล้วใส่จานก่อน
ไหน
เอาชิมนี้เค็ม
มันจะเป็นยังไงโอ้
มืดมันมืด
เออ ดูดีนะ
เดี๋ยวใส่จานก่อนแล้วมันจะดูดี
ได้อยู่ได้อยู่อ้าว
น้ำปลาแดกไม่อร่อย
น้ำปลาแดกไม่อร่อยมันยังไง มันก็เอาดูดิ
น้ำปลาแดกมันไม่อร่อย เพราะว่ามันนี่
เอา
มันเป็นปลาแดกขวด
ดูซิดูซิปลาแดกขวดนั่นแหละแซ่บ
มันไม่หอม
อือหือ อันนี้คือซุปบักมี่นะครับ ซุปบักมี่ยาสยาสมอนเป็น
ใส่ผัก
<laughs> ไม่มาเขียนอย่างอื่น อันนี้คือซุปบักมี่ คือซุป
อืม
อืม
ซุปขนุน
ถ้า ซุปขนุน
คนไทย อุ้ย
มันก็เหมือนของคนอีสานนะคล้ายๆของบ้านเฮานะครับแต่เขาเอิ้นซุปขนุน
ก็ซุปสูตรอีสาน
ใส่งาด้วยงานี้คือสูตรทางศรีสะเกษนะครับ
ใส่งา
เคยเห็นเขาทำอยู่
เอาแล้วผักไปไหนอะ
แต่ นั่นไงผัก เอาผักใส่
ไม่มันมีมันมีสะระแหน่อยู่
ผักใส่ เอ้า อันนี้มันผักอะไร
อันนี้ผักชี
เอ้า ไม่ได้ใส่สะระนงสะระเน
สะระแหน่อยู่นอก เอากี้ก็ถือมาไว้ไปไว้ไหนแล้ววะ
ขั้นตอนนี้แหละครับสำคัญ ขั้นตอนทำไม่สำคัญ <laughs> ขั้นตอนนี้สำคัญ
เอาสะระแหน่ไปไหนแล้ว
เออ น่ากินนะครับ น่ากิน น่ากิน เออ พอได้แล้ว พอได้แล้ว ไปดูออกไปดูปลาต่อ เอาปลาเสร็จพอดี
ดูอาหารหมาไหมครับ
ดูอาหารหมาไม่ดู เอาอาหารคนก่อน อ่าโอเคนะครับ อันนี้ทอดไปวัด อันนี้น่าจะเป็นพรุ่งนี้
แกงส้ม
อันนี้น่าสิเป็นมืออื่นนะครับ นี่วันที่ทอดไปวัด แสงกับว่าค่อยพ่อดอกอาจจะได้
เอาชิม
โอเค โอ้ สวยแล้ว
เอาลองดิเอา
โอ้น่าจะกินได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ วันนี้ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ จะลองชิมดูว่ามันจะเป็นยังไง ครับมื้อนี้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับ ชิมดูก่อน อือหือแก้ว.